สวัสดีครับ ผมนายแทนภพปราบนรงค์นะครับ เป็นปลัดอำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
วงล้อแจ้งเกิดมาเลยครับ ถ้าพร้อมแล้วก็หมุนครับ ของแข็งครับของแข็ง
ครับ
อ้าวถ้าอย่างนั้นวันนี้ปลัดจะร้องเพลงอะไรให้เราฟังครับ
ถ่านไฟเก่าของพี่เบิร์ดครับ
มาพบกับ แทนถ่านไฟเก่าครับ
รู้ ก่อนมีฉันนั้นเธอมีใคร และเขาสำคัญเท่าไร ก่อนที่เขาจากไปทิ้งเธอ ฉัน ก็คือคนที่มีแค่ใจ ที่รักเธอได้เสมอ ถึงรู้ว่าเธอไม่เคยลืม ตลอดเวลา เหมือนเธอรออะไร บางอย่างแต่ก็ยอม เพราะหวังสักวันชนะหัวใจ ของเธอ แล้วสิ่งที่ฉันนั้นเคยหวาดกลัว ไม่ขอให้มันเป็นจริง สิ่งที่ทำให้เธอไว้วัน เขา กลับเข้ามาให้เธอเห็นใจ และขอให้เธออภัย และฉันต้องทำอย่างไร เธอบอกกับฉัน ไม่ต้องกลัวไม่มีอะไร แต่อยู่กับฉัน แค่เพียงกายแต่ไร้หัวใจ เพราะว่าเธอ และเขา ถ่านไฟเก่ายังร้อนรอวัน หรือฟื้น แล้วคนมาที่หลัง ต้องทน ต้องฝืนอย่างฉัน คนนี้ เธอต้องบอกวิธีให้ทำใจ เพราะว่าเธอ และเขา ถ่านไฟเก่ายังร้อนรอวันหรือฟื้น แล้วคนมาทีหลัง ต้องทน ต้องฝืนอย่างฉัน คนนี้ เธอต้องบอกวิธีให้ทำใจ เมื่อถ่านไฟเก่าของเธอยังมีไฟ อย่าได้ปล่อยฉันตายในกองไฟ ขอบคุณครับ
นี่นี่ มันเท่ตรงที่มันมีเครื่องแบบนี้ด้วยแหละ
นั่นน่ะสิ
นะ
อืม
ประหลัดจริงหรือเปล่า
อ่าฮะ
ร้องเพลงมาก่อนไหมคะ
ตอนสมัยเรียนอยู่ธรรมศาสตร์นะครับศูนย์ลำปางนะครับผมเรียนที่ลำปาง ก็มีวงดนตรีของตัวเองครับ
ถึงว่าทักษะการร้องแบบว่าโอ้โหแน่นมากเลยอ่ะพอขึ้นเพลงมาเรารู้เลยว่าเขาร้องเพลงเป็นนะผู้ชายคนนี้ก็มีของ
แต่แอบมีเขินๆหน่อยตื่นเวทีนิดๆเอ
ใช่ฮะยังไม่ค่อยกล้าปล่อยอะไรอย่างเงี้ยตอนที่
อเห็นอยู่
ก็คงจะเขินเครื่องแบบด้วยเนาะ
พีคตอนสูงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้เขินเวทีหรอกมั้งเขาเขินจ๊ะจ๋าป่ะ
อยู่ในชุดเครื่องแบบไง
เขินจ๊ะจ๋าเหรอคะ
ชอบ feeling หมายถึงว่าชอบอารมณ์เพลงอะเวลาประหลัดร้องเพลงแล้วแบบเขาแบบเหมือนเขาลืมทุกสิ่งทุกอย่างหมดเลยลืมความเป็นประหลัดลืมอะไรหมดทุกอย่างเลยเขาคือนักร้องเขาคิดว่าตัวเองเป็นนักร้องเลยอะ
อืม ประหลัดแล้วถ้าเผื่อว่าเป็นประหลัดเนี่ยฮะสักคิ้วได้ไหมครับ
ก็ไม่สมควรนะฮะ
เขาห้ามป่ะ
ก็คงจะไม่สมควร
ครับ
นะ ไม่ถามว่าไปไม่ถามว่าไปไหน
ครับไปไหนครับ
ไปเตะเก้าอี้เนี่ยให้มันร่วง
เฉียบมากครับพี่เอแซวเรื่องเขียวลุงรงอีกแล้ว แต่ช่วงหน้าห้ามพลาด เพราะคุณออฟจะออกมาร้องเพลงสมศรีหนึ่งเก้าเก้าสอง